ครับพบกับช่วงพ่อบ้านเข้าครัวนะครับ วันนี้นะครับก็สงสารคุณภรรยาเห็นบ่นๆว่าเบื่อเบื่ออาหาร ไม่ค่อยอยากจะรับประทานอะไรทั้งสิ้น ผมก็เลยรังสรรค์เมนูออกมาเป็น นะครับ ข้าว ทูโทนนะครับข้าว ทูโทน หลงทาง นะครับก็มีนะครับนี่ข้าวไรเบอรี่นะครับข้าวไรเบอรี่อย่างดี แล้วก็ข้าวหอมมะลิอย่างดี แล้วนี่คือ นะครับแกงส้ม นะครับหมูสามชั้นกับ ผักกวางตุ้ง และนี่ก็คือ ปลาวันนะครับนี่คือปลาวัน นะครับแล้วก็มี ไก่จ้อย ไก่จ้อมะเขือแล้วก็ผัก และนี่ก็คือมะละปลาเดี๋ยวผมจะรังสรรค์ออกมาให้เป็นเมนูในจานนี้ ดูซิว่าจะตอบสนองคุณเธอได้หรือไม่ เดี๋ยวมาดูว่าคุณเธอเขารับประทานแล้วจะมีความรู้สึกยังไง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่าน วันนี้มากินข้าวมื้อค่ำกันค่ะ วันนี้ก็มี แบบนี้นะคะ ข้าวทูโทน เป็นฝีมือของพ่อบ้านเหมือนเดิมนะคะ แกงส้มค่ะทุกคน มา ไม่พูดมากกินแล้วค่ะ มีปลาทูด้วย แกะปลาทูก่อน แกงส้มนะคะ กินกับแกงส้ม ช้อนก่อน นะคะ แกงส้มหมูสามชั้น ใส่น้ำแกงส้มหน่อย คำแรกคำแรกคำแรก มีหมูด้วย <laughs> คำแรก ผัก มาละ ปลาทู ปลาวันปลาบ้านเรียกปลาวัน ตัวเดียว ก๋วยเตี๋ยว กับมือดีกว่านะ อร่อยค่ะทุกคน ข้าวทูโทน แกงส้มอีก ชอบเผ็ดๆ แกงส้ม เยอะ คำใหญ่ๆ ปลาทู มาค่ะทุกคน กินด้วยกัน มาอีกแล้วเสียงตุ๊กแก กินทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชม <coughs> ให้กำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ